โอ้ดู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  กำลังบิน ดู ดูดิ เต็มเลยครับดูดิ นกปากห่างครับดูสิ โอ้ เยอะจริงๆครับผม ดูดู สวัสดีครับผม พบกันอีกตอนเช้าครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็มาเปิด คลิปท้องทุ่งนาครับผม จะพา เพื่อนๆ ท่านผู้ชมมาดูนกครับผม นกปากห่างเขามานอนกันอยู่บนต้นไม้ตอนเช้าๆ เขายังไม่ได้ออกไปหากินกันดูสิครับ เต็มต้นไม้เลย ดูดิ ซูม ไกลมากไม่ได้ครับภาพเบลอ นี่ซูมสุดแล้วครับผม ที่จริงก็เต็มต้นไม้เลยนะครับ ดูกำลังบินก็มี เยอะมากเลยนะครับน่าจะเป็นร้อยๆตัว หลายร้อยตัวผมว่า เต็มต้นไม้เลยครับผม แต่ถ่ายจากโทรศัพท์มองไม่ค่อยชัดนะ เยอะจริงๆเลย มีทุกต้นเลยครับผม วันนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม เผอิญเห็นนกเยอะก็เลยถ่ายให้ดูหน่อยครับผมมาเปิดกล้องตอนเช้า เปิดคลิปที่ท้องทุ่งนาครับผม กับบรรยากาศท้องทุ่งนา ต้นข้าวเขียวขจี ดูสิครับ ฝั่งนี้เขาทำนากันได้ครับผม นกเริ่มบินออกหากินแล้วครับผม ดูสิ นาข้างบนนี้เขาทำนาได้ข้าวครับผม มีข้าวเกือบเต็มท้องทุ่งนาเลยครับแถวนี้ แต่ฝั่งใกล้ๆบ้านผมนี่ไม่ได้เลยครับผม น้ำท่วมตลอด ดูสิแถวนี้ต้นข้าวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ และหอยเชอรี่ไม่กินด้วยครับ นาแถวนี้เพราะเขามีนกนี่ นกปากห่าง กินหอยเชอรี่หมดเลยครับ มีแผนกกำจัดหอย ดูสิ ธรรมชาติเลย เริ่มออกบินแล้วครับผม ดู เขาเริ่มออกบินแล้วครับผม โอ้ เยอะมากเลยครับ ดูดิ ดู เขาบอกว่านกไอ้ประเภทนี้เวลา เขาอยู่ต้นไหนต้นนั้นจะตายครับ ถ้าเขานอนอยู่ต้นไหนนานๆ เต็มต้นเลยครับ ดูต้นข้าว สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศช่วงเช้าแถวนี้ ก็คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ